สวัสดีครับอยู่กับผมกันมเคยกับ NNI ครับวันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับนั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีจิตกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลย ฮะอะไรนะสุ่มเพชรฟรีมีที่ไหนก็ที่นี่ไงเว็แบบสุ่มเพชรฟรีไฟรันตีได้ฟรีแน่นอนดูวิธีการสมัครกันนะครับอันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับก่อนอื่นให้เราคัดลอก UAD เกมของเรามาใส่นะครับจากนั้นตั้งรหัสผ่านกดยืนยันเพื่อทําการสมัครจากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย UAD ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครูน่นี้แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้นเราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรีหรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR code ซึ่งมักกกจะปปรรราฏใใหหห้เเ็นนคลิือ Steam, สด,สดสม ของชนองนี้รหัสที่ได้มาเติมเริ่มสุ่มรางวัลหากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดีถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับโอเคครับคลิปนี้เราก็จะมาทำเป็นเอวาครับเอวาหรือว่านุ่ม่าครับยืนครับยืนมาแล้วามาแล้วมาแล้วมาแล้ว,ลวโอ้ยจีบกันจะได้มาทางีบ้างเสียเฮ้ย เร็วสิเนี่ยอโอ้ยเอ้ยมาว่ะเฮ้ยไม่มาลาแล้วค่ะ <c oughs> เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการกดติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ